โกนาเต้ซบมาดริดลิเวอร์พูลจะเสียแข้งสำคัญอีกครั้งหรือไม่ มีข่าวลือหนาหูเลยว่า ibrahima konaté กองหลังของลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นเป้าหมายของเรอัลมาดริด รายงานล่าสุดระบุว่าโกนาเต้ได้แจ้งกับลิเวอร์พูลแล้วว่าเขาตั้งใจที่จะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดเมื่อสัญญาของเขากับลิเวอร์พูลหมดลงในซัมเมอร์ปี 2026 ลิเวอร์พูลพยายามยื่นสัญญาใหม่ให้โคนาเต้ทั้งปีแต่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวตั้งใจที่จะย้ายออกไปทำให้ลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาที่จะขายเขาออกไปในซัมเมอร์นี้เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียเขาไปแบบฟรีๆในปีหน้า เรอัลมาดริดเองก็มองว่าโกนาเต้เป็นเป้าหมายหลักในการเสริมแนวรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการแข่งขันที่ผ่านมาทำให้เห็นถึงความจำเป็นในการเสริมกองหลังเพิ่ม กลยุทธ์ฉลาดแกมก้งของเรอัลมาดริดหรือความไม่รอบคอบของลิเวอร์พูล การที่เรอัลมาดริดตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะลิเวอร์พูลไม่ใช่เรื่องใหม่ และดูเหมือนว่าจะมีรูปแบบที่น่าสนใจเกิดขึ้นซ้ำๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมา 1. เน้นการสร้างกระแสจากสื่อ เรอัลมาดริดมักจะใช้กลยุทธ์ปล่อยข่าวลือผ่านสื่ออย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างแรงกดดันให้กับนักเตะและสโมสรต้นสังกัด การมีข่าวพัวพันกับราชันชุดขาวซึ่งเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกย่อมส่งผลต่อนักเตะไม่มากก็น้อย 2. รอให้สัญญาใกล้หมด อีกหนึ่งกลยุทธ์ที่เรอัลมาดริดนิยมใช้คือการรอให้นักเตะเหลือสัญญาไม่มากหรือใกล้หมดสัญญาเพื่อที่จะสามารถเจรจาค่าตัวในราคาที่ถูกลงหรือเซ็นสัญญาแบบไม่มีค่าตัวหรือ free transfer ซึ่งช่วยประหยัดงบประมาณไปได้อย่างมหาศาล หากมองย้อนกลับไปจะพบว่ามีนักเตะสำคัญของลิเวอร์พูลที่ย้ายไปเรอัลมาดริดหรือตกเป็นข่าวอย่างหนักหลายคนไม่ว่าจะเป็นชาบี้อลอนโซที่ย้ายไปในปี 2009 เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ย้ายไปล่าสุดหรือกรณีของซาดิโอมาเน่และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่เคยตกเป็นข่าวกับมาดริดอยู่บ่อยครั้งซึ่งแม้จะไม่ได้ย้ายไปทุกคนแต่การที่ชื่อของมาดริดเข้ามาเกี่ยวข้องก็สร้างความปั่นป่วนให้ลิเวอร์พูลได้ไม่น้อย คำถามที่น่าสนใจก็คือเรอัลมาดริดฉลาดแก่มกุงในการใช้กลยุทธ์เหล่านี้หรือไม่หรือเป็นเพราะลิเวอร์พูลไม่รอบคอบเพียงพอในการบริหารจัดการสัญญาของนักเตะคนสำคัญเพื่อป้องกันการถูกดึงตัวไปแบบง่ายๆแรงดึงดูดของเรอัลมาดริดทำไมนักเตะถึงยากที่จะปฏิเสธ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเมื่อสโมสรอย่างเรอัลมาดริดติดต่อเข้ามานักเตะระดับโลกหลายคนก็ยากที่จะปฏิเสธ สาเหตุหลักๆมาจาก 1. ความยิ่งใหญ่และประวัติศาสตร์เรอัลมาดริดคือสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลยุโรปการได้สวมเสื้อสีขาวบริสุทธิ์และเล่นที่ซานติอาโกเบนาเบลคือความฝันของนักฟุตบอลหลายคน 2. โอกาสในการคว้าแชมป์ มาดริดเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ใหญ่ๆอยู่เสมอ โดยเฉพาะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเป็นถ้วยที่นักเตะทุกคนใฝ่ฝัน 3. ชื่อเสียงและแบรนด์ระดับโลก การได้เป็นส่วนหนึ่งของเรอัลมาดริดช่วยเพิ่มมูลค่าและชื่อเสียงส่วนตัวให้กับนักเตะได้อย่างมหาศาล ทั้งในแง่ของสปอนเซอร์ และโอกาสทางธุรกิจอื่นๆ ค่าเหนื่อยที่เย้ายวน แม้จะไม่ใช่ปัจจัยเดียว แต่ค่าเหนื่อยที่เรอัลมาดริดสามารถเสนอให้ได้นั้น ก็มักจะอยู่ในระดับที่สูงกว่าสโมสรอื่นๆ ด้วยปัจจัยเหล่านี้ทำให้ลิเวอร์พูลต้องเผชิญกับความท้าทายอย่างมาก ในการรั้งตัวนักเตะคนสำคัญไว้ เมื่อมีราชันชุดขาวเข้ามาเกี่ยวข้อง และนั่นทำให้สถานการณ์ของโกนาเต้ในตอนนี้ เป็นที่จับตามองอย่างใกล้ชิด ว่าเขาจะกลายเป็นนักเตะลิเวอร์พูลรายต่อไปที่ต้องตกไปอยู่ใต้มนต์สะกดของเรอัลมาดริดหรือไม่ เพื่อนๆคิดว่าซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลจะเสียโกนาเต้ให้เรอัลมาดริดอีกคนหรือไม่ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ Football Insight ลาไปก่อนสวัสดีครับ